สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในระดับชั้นม หก ในเรื่องของแคลคูลัสนะครับ ก็มาดูในโจทย์เกี่ยวกับการ ประยุกต์เกี่ยวกับอนุพันธ์ของฟังก์ชันในการหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับ วันนี้เราจะหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง แล้วก็จะหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งด้วยนะครับ ก่อนอื่นครูขอทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการหานะครับ ความชันของของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง นะครับ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะหาได้จาก การ ดิฟ เส้นโค้งนะครับ ถ้าเราดิฟ สมการเส้นโค้งเราก็จะได้ความชัน เนาะอ่ะสมมุติว่าเส้นโค้งเป็นเป็นเส้นโค้งสีดำแบบนี้นะครับ เส้นโค้งสีดำนี้คือ y เท่ากับฟังก์ชันของ x นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดิฟ นะครับ อ่าถ้าเราดิฟ y หรือ ดิฟ fx เราก็จะได้ f prime x เนี่ยเราจะได้ความชันเลยครับ นะครับ ความชันของเส้นโค้งไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่ณจุด x y ใดๆ ก็คือจะมีค่าความชันนะครับที่ ที่เท่ากันก็คือจะอยู่ในรูปของฟังก์ชันของ x นั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าจะหาว่าที่จุด x เป็นอะไรนะครับ อันนั้นแหละจะทำให้ความชันนั้นไม่เท่ากัน นะครับ สมมุติว่าหาว่าที่ x เท่ากับหนึ่งความชันเป็นเท่าไหร่ นะครับ กับที่ x เท่ากับสองความชันเป็นเท่าไหร่นะครับ ค่าความชันก็ก็จะไม่เท่ากันสำหรับที่เราหาความชันของเส้นโค้งนะครับ ซึ่งถามว่าจุดณจุดจุดนั้นก็คือจุดที่มัน เป็นจุดสัมผัสกับเส้นโค้งด้วยนะครับ สมมติจุด P นะครับ จุด P คือจุดนี้ ความชันณจุดจุดนี้นะครับ เมื่อเราดิฟเส้นโค้งแล้วนะครับ เราก็จะได้ความชัน เราแทนค่า x เข้าไป นะครับ แทนค่า x เข้าไป เราก็จะได้ความชันณจุด P มา ซึ่งเป็นความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็คือเป็นเส้นอะไรครับ เป็นเส้นตรง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยครูก็ได้อธิบายเกี่ยวกับสมการเส้นตรงแล้วนะครับ ว่า สมการเส้นตรงเรามีสูตรในการหาสมการเส้นตรงก็คือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาสมการเส้นตรงหรือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนักเรียนก็มีหน้าที่ในการแทน m เข้าไปคือความชัน แล้วก็แทนจุด นะครับเข้าไป ก็คือจุด x y แทนค่า x หนึ่ง กับ y หนึ่ง เข้าไป นักเรียนก็จัดรูป สมการออกมานะครับ ก็จะได้เป็นสมการเส้นตรงที่เป็น y เท่ากับ mx บวก c หรืออาจจะอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ก็ได้ นี่คือสมการเส้นตรง นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ได้อธิบายทบทวนเกี่ยวกับว่า แล้วถ้า เส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยนะครับมันทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกน x ล่ะ เส้นสัมผัสเส้นโค้งเส้นนี้จะมีความชันเป็นเท่าไหร่ ก็บอกไปแล้วว่ามีความชันเท่ากับหนึ่งนะครับแทน สี่สิบห้า องศานะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเส้นตรงที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกน x นะครับก็จะมีความชันเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะโอเคมาดูโจทย์ที่ครูจะให้นักเรียนได้ทำกันในวันนี้นะครับอย่างข้อที่สี่ นะครับในข้อที่สี่นี้โจทย์บอกว่า ถ้าเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ อ่ะ ห้า เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองนะครับณจุด x y ใดๆทำมุมกับแกน x สี่สิบห้า องศา นะครับ จงหาจุด x y เพราะฉะนั้นโจทย์ให้เส้นโค้งเรามาแล้วนะครับคือ y อันนี้คือเส้นโค้งนะครับ y เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองถ้านักเรียนจะหาความชัน นักเรียนก็ดิฟเส้นโค้งเลยครับ ดิฟแล้วได้อะไร ห้า เอ็กซ์ ลบอ่ะห้าลบ สอง เอ็กซ์ นะครับได้ความชัน นะซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ไอ้เส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยมันทำมุมกับแกน x สี่สิบห้า องศาซึ่งครูก็บอกแล้วว่า เส้นตรงหรือเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกน x ก็คือจะมีความชันเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เลยว่าความชัน นะครับคือหนึ่ง นะโจทย์ต้องการหา x กับ y จุด x y นะครับก็แก้สมการหา x ครูย้าย สอง เอ็กซ์ มาฝั่งนี้ ย้ายหนึ่งไปฝั่งนู้นลบกันแล้วได้สี่แล้วย้าย สองไปหาร นะครับ จึงได้ x เป็นสอง ได้แล้วครับ x เท่ากับสอง โจทย์ต้องการหาจุด x y เราก็ไปหาอะไรอีกไปหา y จากอะไร จาก y เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง นะครับ x คืออะไรครับ x คือสอง ก็จะได้เป็นสิบลบสี่ นะครับ สิบลบสี่ ได้อะไรครับ ได้หก นะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้แล้วนะครับว่า จุด x y นะครับคู่อันดับ x y ก็คือจุด สอง หก นั่นเอง ก็จะได้เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ สำหรับในโจทย์ข้อที่ห้านี้เขาให้หาความชันของเส้นโค้งนะครับแล้วก็หาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งด้วยนะครับจากโจทย์ก็กำหนด ฟังก์ชันมาให้ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง อันนี้เป็นสมการเส้นตรงใช่ไหมครับซึ่งเราก็ รู้ว่าเป็นสมการเส้นตรงสมการเส้นตรงไม่ว่าจะจุดจุดไหนนะครับก็จะมีความชันนะครับเท่ากัน นะอ่ะ เราก็ทำการหานะครับไปไปตามโจทย์ข้อนี้ที่เขาให้เราหามานะครับ ขั้นตอนของเราก็คืออะไร ขั้นตอนของเราก็คือต้องหาความชันก่อน นะครับ เราก็จัดการ diff เลยครับ นะครับ diff แล้วได้ diff สาม เอ็กซ์ ได้สาม diff สองได้ศูนย์ ก็เลยได้ความชันเป็นสาม ทีนี้ถามว่าณจุดศูนย์ลบสอง นะครับ เราจะได้ความชันเป็นอะไร คือมันไม่มี x ให้แทนอะศูนย์ไปแทนที่ x ไม่มี x ให้แทนก็คือได้ความชันเป็นสามไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะได้ความชันเท่ากับสามไปแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาที่เราจะหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง นะครับหรือสมการเส้นตรงเราก็จะต้องใช้สูตร y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะแทนค่า m เข้าไป นะครับซึ่ง m ของเราคือสาม นะครับเราก็แทนสามเข้าไปที่ m นะต่อไป แทนจุดเข้าไป จุดในที่นี้ก็คืออะไร x เป็นศูนย์ครับ แล้วก็ y หนึ่ง เป็น ลบสองแทนเข้าไปครับ y หนึ่ง คือลบสอง x หนึ่ง คือศูนย์ คิดเลขออกมา ฝั่งนี้เป็น สาม เอ็กซ์ ฝั่งนี้เป็น y บวกสองนะครับ ย้ายสองไป ลบ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองซึ่งนักเรียนสังเกตว่า y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองเนี่ย เหมือนกับโจทย์ไหมครับ เหมือนกับโจทย์เลยนะครับก็คือ โจทย์เป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองคำตอบข้อนี้สมการเส้นตรงก็เป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองเหมือนกันเพราะว่าข้อนี้เนี่ยเส้นโค้งมันคือเส้นตรงไงครับสมการเส้นโค้งมันคือสมการเส้นตรงเพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงความชันณจุดๆไหนก็เท่ากันหมด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเส้นโค้งของนักเรียนเป็น เส้นสีฟ้าแบบนี้ ถามว่าถ้าเราไปหาเส้นสัมผัสเส้นโค้ง มันก็สัมผัสตลอดเส้นอะถูกไหม มันก็คือสมการเส้นเส้นเดียวกัน นะครับ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อที่ ห้าจุดสอง กันต่อนะครับก็เหมือนกับเมื่อกี้เลย โจทย์กำหนดสมการเส้นโค้งมาให้ นะครับก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสาม นะครับ ให้หาความชันของเส้นโค้งแล้วก็ให้หาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นวิธีในการทำก็คือเราก็จัดการ หาความชันโดยการดิฟเส้นโค้งเลยครับ ดิฟ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ ดิฟสามได้ศูนย์ นะครับทีนี้ณจุด x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ จะได้ความชันเป็นเท่าไหร่ เราก็เอาอะไร ลบหนึ่งนะครับไปแทนที่ x เลยครับ ก็เลยได้ความชันเป็น ลบสอง นะครับ เมื่อเราได้ความชันนะครับเป็นลบสอง นะ เราก็ไปหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับที่โจทย์เขาต้องการ นั่นก็คือ เป็นสมการเส้นตรง เราก็ต้องจากสูตรสมการ เส้นตรง y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง นะครับ แทนค่าลงไป y หนึ่ง คืออะไร y หนึ่ง ของเราก็คือ สี่นะครับ y หนึ่ง ของเราก็คือสี่นะครับ x หนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง นะ m คืออะไร m ก็คือลบสอง แทนค่าลงไปแล้วจัดรูปครับ คูณลบสองเข้าไปเป็นลบ สอง x ลบสอง นะครับ ย้ายสี่มาบวก จึงได้ y เท่ากับลบ สอง x บวกสอง นั่นเอง นะครับ นี่ก็คือจะเป็นสมการ เส้นตรงนะครับ หรือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับ ในข้อที่ห้านี้นะครับ จากโจทย์ในข้อที่หกนี้จงหาจุดสัมผัส เส้นโค้ง y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังสอง ที่ทำให้เส้นโค้งมีความชันเท่ากับสี่ โจทย์ต้องการหาจุดสัมผัสครับ จุดสัมผัสก็คือจุดอะไร จุด x y นะ เส้นโค้งคืออะไร คือ y เท่ากับ สอง x กำ สอง x ลบ x กำลังสองนะครับ ที่ทำให้เส้นโค้งนี้มีความชันเท่ากับสี่ สี่ก็คือความชัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดิฟเส้นโค้งเราได้อะไร เราดิฟเส้นโค้งเราได้ความชัน ดิฟ สอง x ได้สอง ดิฟ x กำลังสองได้ สอง x นะครับ ได้ความชันเท่ากับสี่ โอเคไหม ได้ความชันเท่ากับสี่ แก้สมการเลยครับ ครูย้ายสี่มาฝั่งนี้ ครูย้าย สอง x ไปฝั่งนู้น นะ สองลบสี่ ติดลบสองนะครับ ย้ายสองมาหาร ครูจึงได้ x เท่ากับ ลบหนึ่ง ได้แล้วครับหนึ่งตัว x เป็นลบหนึ่ง ไปหาใครต่อ เขาต้องการหา y นะครับ จาก สมการเส้นโค้งคือ y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังสองเลยครับ ถ้าจะหา y ก็คือ แทนค่า x เข้าไป แล้ว x ของเราเป็นอะไร ลบหนึ่ง นะครับ ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง ลบสองลบหนึ่ง y เป็นลบ สาม เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนก็จะได้จุดสัมผัสแล้วใช่ไหมครับว่าจุดสัมผัสของเราคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้น จุด นะครับสัมผัส เส้นโค้ง ก็คือจุดอะไรครับ x เป็นลบหนึ่งและ y เป็น ลบสาม นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ นะในข้อนี้ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูในข้อที่เจ็ดกันต่อนะครับก็เหมือนกับข้อเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือให้หาจุดสัมผัสใช่ไหมครับ แล้วโจทย์ก็ให้เส้นโค้งเรามา แล้วก็ให้ความชันมานะครับว่าเส้นโค้งเส้นนี้ที่จุดสัมผัสจุดนั้นมีความชันเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีทำก็ เริ่มหาความชันก่อน m เท่ากับ diff เลยครับ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ diff สาม เอ็กซ์ ได้สาม diff ลบสองได้ศูนย์นะครับโจทย์บอกว่ามีความชันเท่ากับหนึ่งจับเท่ากับหนึ่งไปเลยครับ แก้สมการครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับอะไร หนึ่งลบสาม หนึ่งลบสามติดลบสองนะครับเพราะฉะนั้นย้ายสองไปหาร x จึงมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งได้แล้วครับหนึ่งคำตอบ ต่อไปไปหาใครต่อ ไปหา y ครับ จากสมการเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสอง หา y ได้เป็นอะไร นะครับ x ของเราคือลบหนึ่งเอาลบหนึ่งแทนเข้าไปครับ คิดเลขออกมาลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่ง สามคูณลบหนึ่งเป็นลบสามนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งลบสามลบสอง ได้ y เป็นลบอะไร ลบสี่ นะครับได้ y เป็นลบสี่ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้แล้วนะครับว่า จุดสัมผัสเส้นโค้ง คือจุดอะไรครับ ลบหนึ่งกับ ลบสี่นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นคำตอบในข้อนี้นะครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสี่นะครับ สำหรับในโจทย์ในข้อที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ โจทย์ที่เหลือ นะครับนักเรียนให้ไปครูให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนนะครับเกี่ยวกับ เส้นตรงนะครับที่ขนานกัน เส้นตรงที่ขนานกันจะมีอะไรเท่ากันครับ จะมีความชันเท่ากันเส้นตรงสองเส้นนะครับ เส้น แอล หนึ่ง กับเส้น แอล สอง เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันได้นะครับก็ต่อเมื่อ มีความชันเท่ากัน นะครับ ความชัน เท่ากัน นะครับ เส้นตรง แอล หนึ่ง จะขนานกับเส้นตรง แอล สอง ได้ก็ต่อเมื่อมีความชันเท่ากัน นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนำความรู้นะครับในเรื่องนี้มาใช้ในการทำโจทย์ต่อในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ